สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ มองเห็นบ่ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับฮานอยเฉพาะกิจของวันที่ 17 พฤศจิกายน 2567 นะครับฮานอยเฉพาะกิจก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อวานนี้เข้า3นะ3773นะครับ ครับโอเคผ่านอยู่ นะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะเอาวันนี้มาชมกันเลยนะครับว่ามีอะไรมาฝากบ้างนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจเด่น9กับ0นะครับทั้งหมดมัน890นะวินกับ4 5 6 7นะครับ เอา9ก่อนนะ49นะครับ59 69 79นะครับ40 50 60 70นะครับ ถ้า8มานะ ถ้า8มาก็น่าจะ5 6 7นะครับ5 6 7นะครับตามนี้นะครับ ฮานอยเฉพาะกิจ วันนี้มาช้าป่ะบ่ายโมงแล้ว เอา ครับ ขอเน้นที่9แล้วกันนะครับ9นะครับ ส่วน5 6 7อยู่ตรงนี้นะ5 6 7ตรงนี้นะครับ ครับโอเคนะครับตามนี้เลยครับ ชนชอบค่อยนำไปใช้นะไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นไปนะครับ เน้นที่9ก็เอา9ไปรูดไปวิ่งนะครับนี่นะ รูดวิ่งอันนี้คือตัวรองนะครับอันนี้คือตัวทางเลือกอันนี้คือชุดวินนะครับ เราเน้นที่9เราก็ดูที่เอา เราเน้นที่9เราก็ดูที่9นะครับ จึ๊ก ครับโอเคครับเรียบร้อยแล้วฮานอยเฉพาะกิจนะครับจดไปเลยครับจดไปเลย โอเค ครับโอเคเนาะจดทันนะดูไม่ทันก็ดูอีกรอบก็ได้หรือไม่งั้นก็เอามือแตะวิดีโอหยุดไว้แล้วก็จดเอาทุกตัวจดเอาทุกตัวนะครับแล้วไปเลือกเอานะครับตามนี้ครับโชคดีครับ สวัสดีครับ